อาจจะเห็นในภาพนะครับ ทางรถที่เป็นทีมตัดขนาดใหญ่เนี่ย ทำการ ตัดเหล็กเส้นของเสาคาน ครับเสาคานแล้วก็จะใช้ คีบ ลำเลียงออกมานะครับซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักกดทับมากนะครับเป็นน้ำหนักกดทับ
ตอนนี้ปัญหาที่เราจะเล่น ไม่ถ้าเราเปิดแล้วเจอดำเราก็ต้องออก ถ้าเจอปุ๊บเอาออกใช่ดำออกดำไปแล้ว
จะตัดยากมากเลยนะครับจะเห็นว่า รถที่เป็นทีมตัดขนาดใหญ่เนี่ยจะ เห็นว่าการรื้อการตัดนั้น เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่า เนื่องจากเป็นเสาคานที่เป็นขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ แผ่นปูนนะแผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นเนี่ยมีความหนา นะครับแผ่นพื้นมีความหนา แล้วก็จะเห็นชัดนะครับว่าลักษณะที่พังมาเป็น แพนเค้กคือลักษณะแบนราบ แล้วก็ทรุดตรงลงมา สู่จากชั้นบนสู่ชั้นล่างในทันที นะครับ โอกาสความหวังที่จะมีช่องว่าง นะครับให้ผู้ที่ประสบภัยติดอยู่นั้น น้อยสุดในลักษณะการพังแบบนี้นะครับ อันนี้รถที่มีครีมตัด2คันนะครับทำการตัดคาน นะครับตัดเหล็กเส้นกลางคาน เป็นคานเสาขนาดใหญ่นะครับที่มีเหล็กเส้น หนานะครับจำนวนมาก แล้วก็มีแผ่นปูนเป็นก้อนปูนเนี่ยที่มีน้ำหนักหลายตันจะเห็นว่าโครงสร้างจุดนี้นะครับที่มี ความอันตรายนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทำการเริ่ม ใช้เครื่องมือหนักในทำการ จุดที่จะเป็นอันตรายที่จะสไลด์ นะครับลงมาทำอันตรายกับทีมกู้ภัย นะครับนี่เป็นสถานการณ์ ล่าสุด ของช่วงบ่ายวันนี้
ไม่ดูปากก็ที่ปากเลยดู
นี่คือเป็น นะครับตอนนี้คือยังใช้
ปากอาจจะใหญ่
นะครับรถเขาเรียกรถอะไรอันนี้แอม
รถคีบ
ร ถเป็นคีบรถตัดนะหัวคีบหัวตัด
รถที่ตัดอ่ะ ไปเยอะนะไม่ถูก
บัตรนะครับระหว่างที่เครน ทำงานนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ ใช้หัวฉีดนะครับที่เป็น สปริงเกอร์ปรับเป็นสปริงเกอร์นะครับตัดเป็นฟอกก็คืออำนวยระบายฝุ่นนะครับ
ข้างใน
อ๋อดีกว่า
ชัดกว่า ก็เคย
เหนื่อยไหมเนี่ยโอ้โหเหนื่อยท่วงเลยตัวเล็กมันแบกลำโพง
ขออนุญาตท่านทดลองเสียงก่อนได้
ดังไหมเนี่ยท่านลองเนี่ยอ่ะทหารลองเนี่ย
ทดสอบ
ทดสอบทดสอบ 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 ออกตกมันเล็งไปเลย ทดสอบทดสอบ
ด้วยความห่วงใยนะ เราจะเห็นโครงสร้างที่ พังลงมาลักษณะ แพนเค้กคือแบนราบเนี่ย นะครับในช่องว่างของผู้ประสบภัยที่จะเข้าไปอยู่เนี่ยจึงมีน้อย กว่าในลักษณะที่เป็นลาดเอียงหรือ V shape นะครับ จะเห็นว่าแผ่นพื้นนะครับแบนสนิท นะครับแผ่นพื้นเนี่ยแบน ราบสนิทชิดกันในแต่ละชั้น ลงมาประกบนะครับ จึงทำให้ช่องว่าง มุมองศาช่องว่างๆที่เหลือเนี่ยมีน้อยมากนะครับ นี่คือ สถานการณ์ล่าสุด ของช่วง บ่ายวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568ต้อง ตรวจจับการสั่นสะเทือนนะครับก็ขยับเข้าไปใกล้ในขณะที่ เครื่องมือหนักนะครับก็ รุกคืบนะครับทำการ ตัด พื้นคานโครงสร้างของอาคารที่พังถล่ม นะครับ ซึ่ง การปฏิบัตินะครับก็ยังเป็น ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เรายังไม่ได้รับ สัญญาณ ข่าวดี ใดๆเลยในวันนี้ ยังคงมีหวังทุกวินาที เราเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ ส่งกำลังใจและรอความหวัง จากข่าวดีของทีมปฏิบัติทุกๆทีม นะครับในโซน D
อ๋อไปนู่นแล้ว
D Dock D Dock
ไปนู่นแล้ว
โซน D Dock
ดี สีได้
อุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง
ก็ดีเหรอ
โซน D จุดนี้นะเป็นโซน A นะครับโซน D ก็1นะครับแล้วก็โซน A อีก เจ้าหน้าที่กำลังนำอุปกรณ์เป็นเครื่องตัดถ่างนะครับ เข้าไปที่กำลังจะทำการ โหยากลำบากมากนะครับด้วยทุกคนดูโครงสร้างที่ แล้วก็ความอันตรายทุกคนดูนะนี่นะครับเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบน โครงสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบนของเจ้าหน้าที่ที่ขณะปฏิบัตินะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับระมัดระวังโครงสร้างที่ นะครับเป็นโครงสร้างที่ อยู่ด้านบน เป็นโครงสร้างแผ่น พื้นคอนกรีตขนาดใหญ่เสาคอนกรีตแล้วก็เนี่ยนี่ รถแมคโคร ที่เป็นปากนกแก้วปากตัดนะครับก็กำลังจะไป สนับสนุนเขาไปตัดเพิ่มด้วย ครับในส่วนของตรงโซนดีนะครับโซนดีก็เป็นอีกหนึ่งร่างที่เจ้าหน้าที่ ทำการ จะนำออกมานะครับโซนดีล็อกแล้วก็ตรงนี้เป็นโซน A นะครับตอนนี้ที่ทำอยู่คือ2จุดที่เห็นนะครับ เนี่ย2จุดที่ ชุดที่เป็น ตัว บาโวนะครับตัวส่งอากาศเข้าไปในพื้นที่อาบอากาศเนี่ยกำลังเดินทางเข้าไป บริเวณโซน A ด้านในนะครับ ร่วมกตัญญูนะครับกำลังนำอุปกรณ์ส่งอากาศเข้าไป สนับสนุนนะครับนี่คือล่าสุดเลยตอนนี้ เจ้าหน้าที่เอาท่อส่งอากาศนะครับ กำลังใช้วาโว ส่งอากาศลงไป ในจุดที่ เจ้าหน้าที่ลงไปปฏิบัติงานอยู่ข้างในนะครับพี่บินพี่เอกพันธ์อยู่ในช่องนั้นนะครับในช่อง ที่ลงไปปฏิบัติงานอยู่ข้างล่างนะครับ 17:37 น.นะครับ แผนให้เห็นตั้งแต่ นะครับ ความเสียหายของ เสานะครับเสา อาคารพื้นนะครับพื้น ครับรายที่6นะครับ รถนอเขตมูลนิธิร่วมกตัญญูถอยเข้ามารับร่าง ด้านในแล้วนะครับตอนนี้ คือพบจากโซนดีด็อกนะครับ นำออกมาเรียบร้อย รถ นอเขตของมูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังถอยเข้ามาด้านในเพื่อจะรับ ร่างนะครับหลังจากทีมชันสูตรเสร็จแล้วจะนำไปส่ง ที่สถาบันนิติเวชนี่คือข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ ครับนี่คือรายล่าสุด รายที่6นะครับที่นำออกมา จากโซนดีด็อกนะครับ เนี่ยตอนนี้ ทีมชันสูตรดำเนินการเสร็จสิ้นเบื้องต้นนะ ชันสูตรเบื้องต้นเสร็จแล้วจากจุดเกิดเหตุ ตอนนี้นำขึ้นรถกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูและเดี๋ยวจะนำออกไปที่สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ